หมวกสวยไหมเรามาอวดหมวกนะ เราเล่นวันนี้เรามีของมาแจกนะคะทุกคน ใครจำกลูต้าที่เขากินได้บ้าง แล้วก็รีวิวไปไม่ต่ำกว่า หกสิบแปด ล้านครั้ง ก็คือ โอ ซี กลูต้านั่นเอง กลูต้าที่ the best ที่สุดแล้วเท่าที่นัดลองมานะ แต่วันนี้เราจะมาแจก ห้า รางวัลนะคะ รับไปเลยฟรีๆ แค่ทุกคน like and repost เอ่อโปรดฟังดูปากดิฉันนะคะ like and repost คือให้ไลค์แล้วก็ repost คลิปนี้นะ แล้วก็เขียนชื่อที่อยู่ของท่าน ลงมาชิงตู้รางวัลปอนอเอาไม่ใช่ละ เขียนชื่อที่อยู่ลงมาใต้คลิปนี้นะคะเอ่อชื่อนี้ที่อยู่นี้แค่นี้ก็พอแล้วนะ แล้วเราก็จะสุ่มจับ ห้า รางวัลรับไปเลยนะ ห้า กล่องฟรีๆเลย มูลค่ากล่องละ พันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะจ๊ะ รับไปเลยแล้วก็เอาไปกินกันแล้วก็จะขาววิ้งไปพร้อมกันนะสำหรับสรรพคุณของ โอ ซี เนี่ยทำไมนะถึงเลือกกินนู่นนี่นั่น ให้เลื่อนลงไปดูคลิปด้านล่างได้เลย จะมี สอง คลิปที่นัดเคยรีวิวไปว่าแบบมัน the best ยังไง ดียังไง คือจะบอกว่าตัวเนี้ยเห็นผลมากกว่ากลูต้าที่ฉีดมากกว่า สิบ เท่าเลยนะ ก็คือแบบ เขาจะมีสาร แอล ซี เอช วันละเม็ดก่อนนอน <laughs> ใช่ละเฮ้ย คืออะไร มันจะมีสารที่แบบว่าเคลือบกระเพาะนะคะทำให้เราได้รับกลูต้าเข้าไปอ่ะเต็มๆเลย เพราะว่าปกติอะในกระเพาะเรามันจะมีน้ำย่อยแบบสารเขาเรียกอะไรน้ำย่อยที่มาทำแบบสลายตัวยาอะไรประมาณนี้แต่ว่าอันเนี้ยในใน โอ ซี กลูต้าเขาจะมีสารตัวที่ป้องกันตัวยาให้ไม่โดนน้ำย่อยนั้นสลายไป แล้วก็จะได้รับกลูต้าเข้าแบบตัวแบบร้อยเปอร์เซ็นต์คือรับเต็มๆไปเลย แล้วก็แบบจำได้ไหมตอนนั้นที่นัดรีวิวครั้งแรกนัดกินไปเก้าเม็ดก็เห็นผลแล้วอะอันนี้คือกล่องที่สามที่สี่แล้วนะ อยากจะบอกว่ามัน work มากสำหรับใครที่อยากได้ฟรีๆก็มาเล่นเกมร่วมกิจกรรมกันนะคะ อย่าลืมนะคะปังที่ฉันนะคะ like and repost นะคะ แล้วก็พิมพ์ลงมาเลยนะจ๊ะ ที่อยู่แล้วก็ชื่อ ห้า รางวัลเดี๋ยวเขาจะสุ่มจับแล้วก็ส่งไปถึงบ้านเลย โอเคปะอันนี้ก็คือเอาความสวยมาแบ่งให้ทั่วถึงเนาะวันนี้ไปแล้วจะได้หายคิดถึงกันคิดถึงเปล่าไม่รู้ แต่เขาคิดถึงนะตัวเอง <laughs> ไปแล้วนะ
บาย บาย หมวกสวยไหมบาย
bye bye ไปสักทีเถอะ bye